ตามรั้วครับ เขาจะได้บ่มาเกาะครับ เขาจะได้บ่มาเกาะนำรั้ว เอากระปั๊ม ตอนแรกเขาต้องสีข้างนอกก่อนครับสีข้างนอกพ่นสีข้างนอกเข้ามาข้างในจังซี่ เขาดิสอดอันมุ้งเข้ามา เขาสิมาถือก มาถือกเองครับ หมาจะมาพ่นข้างในที่หลังครับ นี่ครับ นี่ พ่นข้างนอกก่อนครับ ข้างนอกเขาก็ดีเข้าไปข้างในเอง นี่ครับ ยุงอยู่บ่ได้เลยเหรอครับ พ่นมาเนี่ย อืม น้ำผืนมันยังกับพ่นไปครับ ข้างบนกับพ่นไปมองได้ยุงเกาะ น้ำแพ้กับแยงน้ำมุงครับ พ่นในทั่วขอบเลยครับ ว่าเอามาอยู่บ่ได้เลย พ่นอยู่ตอนนี้เขาก็บินส่วนด้านส่วนซานเลยครับ เอิ้นบ้านหา เขาสิบินออกหนีเลยครับ เขาถือกินเขาอยู่บ่ได้หรอ เป็นหลายโรคครับ ขนาดควายยังอยู่บ่ได้ครับงัวเขาสิอยู่ได้จำได้ สีข้างนอกแล้วก็สีข้างในครับ พ่นไปตาม นี่ครับ ตามขอกตามไม้ ข้างบนพร้อม ให้ทั่วขอกเลย น้ำหมองฟักไข่นี่ครับ แมลงเพิ่นมาฟักไข่อยู่เนี่ย น้ำกองขี้ควายนี่ครับ พ่นเลยครับแม่งหน่อยๆกับผ้าหาน้ำโลคือกัน น้ำใหม่น้ำเลาะขอกนี่พ่นเลยครับ พ่นให้ทั่ว อืม
ยุงบินหนีเบิดเลยครับ นี่พ่นไปตามซอกตามมุมครับ ตามซอกตามมุมคนถือเฟืองบ่เป็นหยังครับถือยาบ่เป็นหยังครับมันกินได้ครับบ่เป็นหยังพ่นไปเลยครับ นี่ ใส่ใส่ใส่หลังพ่นเลยครับพ่นสะดวกสบายดีครับง่ายพร้อมครับ ตัวนี้ไปเดียวครับมีเวลาทั้งวัน ผมก็ใส่ขวดกันพ่นน้ำ น้ำสองลิตรครับปั๊มขวดปั๊มน้ำสองลิตรครับง่ายดีครับ มันต้องย่างเครื่องครับพ่นด้วย ไปนู่น มันมีมากกว่าใส่ให้บัด น้ำเสาน้ำหัวครับน้ำใหม่น้ำ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ